โอเคครับผมก็ฝากกด Subscribe เพื่อรับเครดิตฟรีณเวลานี้ได้เลยนะครับผมโอเคเรามาอยู่กันในเกม Roster Rumble นะทุกคนเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี ทุกคนโอ้โหแล้วมาก่อนที่คูณห้าคูณหกอะโอ้โห เปิดแรกก็สาดมาก่อนเลยอะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตอะโอ้โหดอกนี้ซุปเปอร์ สามพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วขยับ bet ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับทุกคนโหเมื่อกี้มาในทุน สองพันห้าร้อย ทุกคน โหแล้วก็เข้า free spin มาแล้วด้วยครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือ add กันเข้ามาได้ที่ปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ด วี หนึ่ง ก็ได้นะครับและตอนนี้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับปรับอัตราชนะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยครับสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะทุกคนโอ้โห scatter มาไหม ไม่ใช่นะทุกคนเป็นวายแทนนะทุกคนตอนนี้โอ้โหคูณสิบหก มาแบบ กระหน่ำ summer sale ว่าดอกนี้ฟาดไปอีกเท่าไหร่ครับ โอ้ยรางวัล mega มาเลยดอกนี้ไหลมาเรื่อยๆซุปเปอร์ไปแล้วฮะ ยังไม่หยุดทุกคนยังไม่หยุดเท่าไหร่อะดอกนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นว่ะทุกคนสองหมื่นแปดร้อยยี่สิบนะโอ้โห ไปกันต่อเหลืออีกสาม free spin นะทุกคน บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับมาตามเวลา bonus time พอดีและแอดมินแนะนำมาให้ลองก็เลยจัดให้สักหน่อยทุกคนดอกนี้ฟาดไป สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด นะทุกคนไปกันต่อทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะเกมนี้ ก็ใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยได้นะรีบๆเข้ามาจับจองกันได้แล้วนะครับก่อนที่โปรโมชั่นดีๆจะหมดไปนะทุกคนและอีกอย่างนะครับทางปั่นโปรเป็นเว็บตรงลิขสิทธิ์แท้นะครับไม่ผ่านเอเจนต์นะครับผมฝากถอนด้วยระบบ auto ภายในสามวิเล่นแบบลื่นไหลไม่มีกระตุกนะครับและอีกอย่างนะครับมีน้องๆแอดมินคอยบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกันไปเลยครับอือหือ ไปต่อทุกคน ตอนนี้ bet สองร้อยมาแล้วนะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืม add กันมานะครับโอ้โหไปอีกสักพักเราก็จะพอนะทุกคน อืมห้าร้อยดอกนี้คูณสองอะพันห้าไป บอกเลยว่าสุดๆนะเกมนี้แนะนำเลยครับผมใครที่กำลังมองหาเกมแตกง่ายแตกไวนะผมแนะนำให้เข้ามาลองเกมนี้เลยครับ Roster Rumble แล้วจบไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ